สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็มาอยู่กันกับเกมเดิมนะฮะกับ Undawn นะครับ หลังจากที่ผมเลเวลห้าสิบมาเนี่ยแล้วก็ได้ไปเมืองใหม่เนี่ยนะครับบอกได้เลยว่าผมฟาร์มของไม่ได้เลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นซอมบี้ที่มันเลเวลสูงกว่านะครับแล้วก็พวกสัตว์ป่าต่างๆนานามันถึกขึ้นนะครับเพราะว่ามันไป map ใหม่ไงมันไป map ห้าสิบ ตอนนี้เนี่ยอาวุธของเราเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดหรือว่าอาวุธพวกปืนต่างๆเนี่ยยังเลเวลสี่สิบอยู่เลยนะครับมันฟาร์มของลำบากนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาสอนแล้วก็มาตรงโต๊ะ craft ของเรานะครับอ่าเราจะมาสอนวิธีการ craft อาวุธก่อนละกันนะครับ การ craft อาวุธนะครับเราก็ต้องเลือกตรงนี้ให้ตามเลเวลเรานะเลเวลห้าสิบนะครับเดี๋ยวผมจะ craft เป็นปืน เอช เค สี่หนึ่งหกแล้วกันเพราะว่าปืนนี้เนี่ยนะครับผมเป็นปืนที่นิ่งมากๆเลยนะครับเขาก็จะมีบอกนะครับผมว่ามีโอกาสสุ่มได้ damage เท่าไหร่นะครับตั้งแต่หนึ่งร้อยสามสิบสี่ไปจนถึงหนึ่งร้อยหกสิบแปดนะครับอ่า magazine ตัวปืนนี้นะครับผมใช้ สามสิบเก้า นัดต่อหนึ่งแม็กสถานะเพิ่มเติมก็จะมีตามเกรดของปืนที่เรา craft ได้นั่นเองนะครับผมก็จะใช้โลหะผสมทองแดงนะครับแผ่นไม้อัดอลูมิเนียมอลลอยแข็งหนังพรีเมียมแล้วก็หิน craft ปืนหรือว่าโลหะหายากนะครับซึ่งหิน craft ปืนหรือว่าโลหะหายากเนี่ยเรามีอยู่แล้วนะครับเราก็ต้อง craft ไอสี่อันข้างบนนะครับผมก็มาดูโลหะผสมทองแดงก่อนเลยนะครับกดเข้ามาดูนะครับเราสามารถ craft ได้กี่อันเอ่ย เรา craft ได้สองอันนะครับ craft ไปก่อนเลย โอเคอันไหนที่เรา craft ได้เราก็ craft ไปก่อนแล้วกันนะครับ โอเคผม craft ได้สองอันเหลืออีกหนึ่งอันนะครับสำหรับโลหะทองแดงเดี๋ยวเรามาดูโลหะทองแดงกันนะครับว่าเขาใช้อะไรบ้างเอ่ย นะครับนี่โลหะผสมทองแดงก็ ของผมเนี่ยนะครับขาดกิ่ง blackwood อีกสองอันนะครับผมก็จะ craft ได้อีกอันนึง นี่เลยนะครับกิ่ง blackwood เนี่ยเราสามารถหาได้ที่ก็จะต้องไปตัดต้นไม้ในเมืองที่ราบตอนกลางนะครับผมใน map ที่ราบตอนกลางแผ่นไม้อัดต้อง craft สามอัน แผ่นไม้อัดเลเวลห้าสิบเราก็จะต้องไป map อ่า map เลเวลห้าสิบนะครับ ต้องใช้อ่ายางไม้สนเข็มนะครับจะต้องไปตัดไม้ที่เมืองโคเลอร์นะครับซึ่งเป็นเมืองเลเวลห้าสิบนั่นเองนะครับสังเกตง่ายๆเลยนะครับผมไอเทมสำเร็จรูปเลเวลเท่าไหร่เราก็ต้องไปฟาร์มของที่ map เลเวลนั้นนั่นเองนะครับง่ายๆเลยนะครับตอนนี้แผ่นไม้อัดผมยังขาดอีกเยอะเลยนะครับแล้วก็หนังสัตว์ชั้นดีนะครับก็จะได้จากการล่าสัตว์ในเมืองโคเลอร์นะครับยังขาดอีกเยอะนะครับเดี๋ยวผมจะไปฟาร์มก่อนนะครับผม อย่างแรกเลยนะครับเราก็จะต้องไป map สาม map เลเวลสามสิบก่อนนะครับ map เลเวลสามสิบก็จะเป็น map อ่าที่ราบตอนกลางนะครับผม ผมก็ warp มาที่ map สามสิบนะครับผมซึ่งก็จะมาตัดต้นไม้นะครับเพื่อที่จะเอากิ่ง blackwood นะครับผมไป craft ไอเทมสำเร็จรูปอย่างเช่นโลหะผสมทองแดงนะครับโอเค ตัดไปก่อนนะครับอ่าได้มาหนึ่งอันแล้วนะครับ เดี๋ยวจะขอตัดสัก สี่ห้า ต้นแล้วกันเนาะ ตอนนี้เราก็น่าจะพอแล้วนะครับผมสำหรับกิ่งไม้ สำหรับกิ่งแว็กวูดนะครับผมเพราะว่าเราขาดไอตัวโลหะผสมทองแดงอีกอันเดียวนะครับเดี๋ยวขอวาร์ปกลับบ้านก่อนนะครับ หลังจากที่เราวาร์ปมาบ้านแล้วเนี่ยนะครับไอเทมที่เราครับที่เราฟาร์มมาเมื่อกี้นะครับยังใช้ไม่ได้นะครับอย่างเช่นกิ่งอ่ากิ่งแว็กวูดเนี่ยเราต้องเอามาล้างเชื้อก่อนนะครับ ก็กดล้างเชื้อไปก่อนเลยนะครับ ล้างเชื้อเสร็จแล้วก็เอามาคราฟต่อได้เลยนะครับ ขาดโลหะผสมทองแดงอีกหนึ่งอันนะครับสำหรับ ตัว เอช เค สี่หนึ่งหก เอช เค สี่หนึ่งหก นะครับผมสำหรับไอเทมสำเร็จรูปอันแรกนะ โอเคโลหะผสมทองแดง กดคราฟไป ตอนนี้เนี่ยโลหะผสมทองแดงผมก็ครบไปแล้วสามอันนะครับเหลือแผ่นไม้อัดอลูมิเนียมอลลอยแข็งและหนังพรีเมียมนะครับ สังเกตได้เลยว่า ไอเทมสำเร็จรูปในการคราฟปืนสามอันนี้เนี่ยนะครับผมจะเป็นไอเทมเลเวลห้าสิบนะครับเราก็จะต้องไป map ห้าสิบ map เลเวลห้าสิบนั่นเองนะครับ ดูซิว่าเขาต้องใช้อะไรบ้างแผ่นไม้อัดอลูมิเนียมแข็งอลลอยแล้วก็หนังพรีเมียมแผ่นไม้อัดนะครับก็จะใช้พวกต้นไม้ซะส่วนใหญ่แล้วก็มีหนังด้วยนะครับใช้ต้นไม้นะครับเน้นต้นไม้แล้วก็มีหนังด้วยนะครับที่ได้จากการฆ่าสัตว์แล้วก็เขาสัตว์ด้วยนะครับอลูมิเนียมอลลอยนะครับอลูมิเนียมอลลอยก็ใช้หินนะครับแล้วก็ใช้พวกไม้หินกับไม้นะครับผมแล้วก็จะเป็นหนังพรีเมียมหนังพรีเมียมเนี่ยก็จะใช้ในส่วนของเนื้อนะครับผมจาระบีเนี่ยเราต้องใช้เนื้อในการ craft นะครับผมเพราะฉะนั้นเราต้องฟาร์มเนื้อมาด้วยนะครับแล้วก็จะเป็น flax สีขาว flax สีขาวก็จะเป็นในส่วนของการเก็บเกี่ยวต้นฝ้ายนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นการฆ่าสัตว์นะครับหนังสัตว์แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นต้นฝ้ายเหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็นไอเทมเกรดสีฟ้านะครับก็อันนี้ก็ฟาร์มต้นฝ้ายนะครับแล้วก็ฆ่าสัตว์นะครับก็จะได้นะครับโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปฟาร์มกันก่อนนะครับเดินทางไปฟาร์มของกันก่อนดีกว่านะครับกดมาที่แผนที่นะครับแล้วก็ไปเมืองโคเลอร์นะครับก็จะวาร์ปไปเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะขอไปลงตรงขอดูก่อนแล้วกันนะครับว่าตรงไหนมีไอเทมอะไรบ้างนะครับโดยการกดมาที่รูปใบไม้ข้างล่างนะครับ นี่เขาก็จะโชว์นะครับเราสามารถเลือกได้นะว่าจะให้เขาโชว์อะไรบ้างนะครับ ผมจะไปฟาร์มไม้นะครับแล้วก็ไปฟาร์ม จริงๆมันต้องใช้หมดนั่นแหละ ผมขอไปลงลงนี้แล้วกันนะครับโอเควาร์ปไปเลยนะฮะ เราก็จะตัดไม้เพื่อเอายางไม้สนเข็มแล้วก็ไม้สนเข็มนะครับ หลังจากที่ผมไปฟาร์มมาใน map เลเวลห้าสิบนะครับ ตอนนี้ผมก็ full option แล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการตัดไม้นะครับ การขุดหิน การล่าสัตว์ การเก็บเกี่ยวฝ้ายนะครับผม โอเค ก็ใช้ในส่วนของโต๊ะแปรรูปวัสดุตั้งต้นนะครับ อ่า หนังสัตว์เลเวลห้าสิบนะครับ แล้วก็ฝ้ายเลเวลห้าสิบนะครับ แล้วก็จะเป็นพวก เส้นใยนะครับผมเลเวลห้าสิบนะครับ แล้วก็หินเลเวลห้าสิบ อ่า อันนี้ก็จะเป็นซิทรินนะครับได้จากหินเลเวลห้าสิบนั่นแหละ แล้วก็ไม้นะครับ หลังจากที่เราเอาของไปล้างเชื้อมาแล้วเนี่ย เราก็มาที่โต๊ะ craft เหมือนเดิมนะครับ เราจะ craft ปืน อ่า เอช เค สี่หนึ่งหก นะครับผมในเลเวลห้าสิบนะครับ craft ตามเลเวลนะครับ อันบนเรา craft ไปเรียบร้อยแล้วนะ โลหะผสมทองแดง แล้วก็แผ่นไม้อัดนะครับผม craft ไปอีกสามอันนะครับ โอเคครับมา พอหรือเปล่านะครับ ของที่เราฟาร์มมาเมื่อกี้ แล้วก็อลูมิเนียมอลลอยแข็งนะครับ ก็ใส่ไปอีกหกอันนะครับ ค่อยๆ craft ไปทีละอันนะครับ มันจะได้ไม่งง <laughs> แล้วก็หนังพรีเมียม หนังพรีเมียมยัง craft ไม่ได้ขาดอะไรเอ่ย โอเค หนังพรีเมียมขาดจาระบีนะครับ ขาดอันนี้นะครับ แล้วก็ craft อันนี้มานะครับ โดยใช้เนื้อสัตว์ เรียบร้อยหนังจาระบีของเรา สามอัน โอเค ตอนนี้เนี่ยเรามีโลหะหายากหรือว่าหิน craft ปืนเนี่ยมีอยู่ห้าอันนะครับ มันต้องใช้สามอัน ซึ่งไอโลหะหายากหรือว่าหิน craft ปืนเนี่ย ถ้าเกิดว่าเป็นสายฟรีเนี่ยจะมีวิธีหาอยู่สามวิธีนะครับ หนึ่งก็คือการทำ quest อ่า มันจะเป็น quest อันนี้นะครับผม อ่า เป็น quest รายวันนี่แหละนะครับ ทำอันเนี้ย ให้มันเต็มนะครับ ให้มันได้กล่องทองนะครับ มันก็จะได้เป็นหิน craft อันนึงนะครับผมต่อหนึ่งวัน แล้วก็มันจะมีในส่วนของการซื้อหิน craft ผ่าน กล่องทองนะครับผมกล่องที่ใช้ทองซื้อ แล้วก็ ซื้อหิน craft จาก กล่องที่ใช้เหรียญ พี วี พี ซื้อนะครับผม ซึ่งในเกมของเซิร์ฟไทยเนี่ยมันยังไม่มีนะครับ ตอนนี้มันยังไม่มีนะ แต่เซิร์ฟจีนเนี่ยมันมีแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะมา craft ให้ดูก่อน เลเวลตรงไหมเลเวลห้าสิบนะครับ แล้วก็ craft ไปเลยนะครับ เราก็มารอลุ้นว่าเราจะได้เลเวลเท่าไหร่ สีทองเถอะ ปั๊บ โอ้โห สีฟ้า <laughs> นะครับ พยายาม craft ให้ได้สีทองนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีวัตถุดิบเยอะนะ เรา craft ได้สีฟ้าแล้วก็ขายทิ้งนะครับผม หิน craft ปืนนะครับ เหลือแค่สองอัน มันหมดแล้วนะครับ ผม craft ต่อไม่ได้แล้วนะ นะครับ ตอนนี้เนี่ยเซิร์ฟไทย ในช่วงทดสอบเนี่ย ตอนนี้นะครับ คือมันยังไม่มีระบบซื้อขายมาเยอะมากนะครับ ผมก็ craft ให้ดูเป็นตัวอย่างคร่าวๆก่อนละกัน โอเค เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของการ craft การ craft เสื้อบ้างเนาะนะครับ เสื้อเนี่ยก็จะมีอยู่หลายอย่างเลยนะครับผม อ่า อันนี้เรา craft ได้นะ ใช้เลเวลห้าสิบสอง ห้าสิบสาม ห้าสิบหก ห้าสิบหก แล้วก็ห้าสิบห้านะครับ เรา craft เสื้อเกราะได้ อ่าอันนี้เราก็ยังไม่ได้นะครับผมเป็นที่เอาไว้ใช้ในส่วนของการ craft เสื้อนั่นเองนะครับคือมันยังไม่มีนะครับผมผมยังไม่มีเลย การ craft ตรงนี้เนี่ยนะครับมันก็เหมือนกันนะเสื้อผ้านะครับ แล้วก็พวกอาวุธเนี่ยก็ craft คล้ายๆกันเลยนะครับใช้วัตถุดิบคล้ายๆกันนะครับผมเพียงแต่ว่าพวกเสื้อผ้าเนี่ยมันจะเน้นไปทางพวก อ่าการใช้พวกฝ้ายมากกว่านะครับโอเคผมอาจจะไม่ได้ craft ให้ดูแล้ววันนี้ <laughs> นะครับผม ไอตัวเกล็ดที่ craft เสื้อเนี่ยมันไม่มีนะครับผม ดูก่อนว่าเราสามารถ craft อาวุธได้ไหมนะครับเดี๋ยวลอง craft มีดให้ดูอีกสักอันแล้วกันนะครับอ่าพวกนี้เนี่ยนะครับผมผมยังไม่เคย craft นะเราก็จะต้องซื้อพวกเป็น บลูพินนะครับผม เนี่ยมันจะเขียนว่ารับสูตรนะครับผมเป็นภาษาไทยนะครับผม เดี๋ยวผมจะ craft เป็นดาบอันนี้แล้วกันนะครับผมเป็น อุปกรณ์อ่าเลเวลสิบอ่าเลเวลห้าสิบนะครับดาบเลเวลห้าสิบเราก็กดรับสูตรไปครับ แล้วเราก็จะต้องไปซื้อนะครับผมเนี่ยเขาจะมีบอกนะครับว่าเราไปซื้อตรงไหนได้บ้างนะครับจริงๆถ้าเป็นเซิร์ฟจีเนี่ยมันจะสามารถซื้อโดยการใช้เมนูลัดตรงนี้ได้เลยนะเราไม่ต้องวาร์ปไปนู่นไปนี่นะครับ โอเคเราจะต้องวาร์ปไปซื้อนะครับผมให้วาร์ปไปที่ศูนย์พักพิงเลเวนนะครับหรือว่าเลเวน center นะครับ โอเคเราก็จะมาซื้อบลูพินนะครับซึ่งก็จะอยู่นี่เลยนะครับผม ร้านนี้เลยนะครับ อาจจะอยู่คนไหนวะลืมละ โอเคนะครับจะอยู่ที่คนนี้นะครับ พิมพ์เขียวอุปกรณ์นะครับผม ก็ให้เราหามีดที่เราอยากใช้นะครับ มีดที่เราจะใช้เลเวลห้าสิบ เมื่อกี้มีดอะไรลืมไปละ <laughs> เอาเป็นอ่าอันนี้ละกันนะครับซื้อไปเลย มีดสายเคเบิลนะครับแล้วก็เรียนรู้ไปนะครับ โอเคแล้วก็ไหนๆก็มาทั้งทีแล้วเดี๋ยวเราจะซื้อพวกอุปกรณ์ในส่วนของการ craft พวกอุปกรณ์แต่งปืนนะครับอุปกรณ์แต่งปืนเนี่ยอยู่คนไหนวะอยู่คนนี้หรือเปล่าลืมละอ่าอยู่คนนี้นะครับผม อุปกรณ์แต่งปืนเนี่ยเราสามารถดูได้นะครับเราสามารถดูได้เลยนะครับว่าต้องใช้อะไรบ้างนะครับเราอยู่ที่ไหนเราก็ดูได้นะครับเรากดมาที่ตรงรูปสี่เหลี่ยมข้างบนนะครับแล้วก็มาที่เมนู craft นะครับ เราสามารถดูได้เลยนะว่าต้องใช้อะไร craft บ้างเราก็เลื่อนมาที่อุปกรณ์เสริม นะครับเราก็จะเจอพวกอ่าเป็นอุปกรณ์แต่งปืนนะครับเรากดดูได้ อ่าอุปกรณ์แต่งปืนส่วนมากก็จะใช้เป็นอ่าอะไรอุปกรณ์เสริมอาวุธปืนนะครับผมอันนี้นะครับ เราก็ซื้อที่คนนี้ได้เลยนะคนที่ขาย คนเดียวกับที่ขายบลูพินนะครับแล้วก็มาที่วัสดุอุปกรณ์นะครับนี่นะครับเราก็ซื้อไปซื้อไปเยอะๆเลยก็ได้นะครับประมาณสัก อ่ายี่สิบแล้วกันเนาะ พอหรือเปล่าตังค์ไม่พอดิ <laughs> โอเคจากนั้นเราก็วาร์ปกลับไปบ้าน หลังจากที่เราซื้อแผ่นบลูพินแล้วก็เรียนรู้วิธีการ craft มีดไปแล้วเนี่ยเราก็สามารถ craft ได้เลยนะครับ โอเคมาที่โต๊ะ craft ของเราโต๊ะ craft อันไหนวะอ่าจะเป็นมีดอันนี้นะครับผม ข้างบนนะครับเป็นดาบเคเบิลเป็นมีดเป็นมีดเคเบิลนะครับ craft ไป อันนี้ก็อีกสองอันนะครับ ไอ้พวกดาบเนี่ยจะใช้เหรียญอ่าจะใช้หิน craft น้อยนะ ใช้อันสองอันเองนะครับผมแต่ว่าพวกปืนเนี่ยนะครับจะใช้เยอะหน่อย ยิ่งถ้าเป็นพวกปืนอ่าปืนกลหนักนะครับผมอาวุธหนักเนี่ยจะใช้เยอะมากเลย กด craft ไปเลยนะฮะ ดูกันว่าเราจะได้เลเวลเท่าไหร่นะครับสำหรับมีดดาบมับสีทองโอ้โห ไม่ได้นะครับ ได้เป็นสีธรรมดาเลย <laughs> หลังจากที่เรา craft มาได้แล้วเนี่ยนะครับเราก็กดไปที่กระเป๋านะครับ แล้วเราก็กดใส่ไปเลยนะครับ ซึ่งพอเรากดเข้ามาที่กระเป๋าเนี่ยแล้วเรากดดูเนี่ยมันก็จะโชว์ขึ้นโดยอัตโนมัติเลยนะครับว่า ปืนของเราเนี่ยนะครับที่เรา craft มาได้เมื่อกี้เนี่ยมี damage เท่าไหร่ห่างกันเท่าไหร่นะครับเราก็ดูง่ายๆเลยนะครับตัวนี้ก็ที่ผม craft มาได้ก็ถือว่าเยอะอยู่นะนะครับผมอันเก่าเนี่ยร้อยยี่สิบอันใหม่เนี่ยร้อยสามสิบสี่นะครับอัตราการยิงก็เท่าเดิมนะครับ magazine เท่าเดิม แต้มตัวละครเนี่ยก็จะได้เพิ่มขึ้นมาเป็น พันเก้าร้อย นะครับโอเคพวกนี้ก็จะมีพวกการบวก stat ต่างๆนานานะครับเป็น buff ที่ติดมากับปืนนั่นเองนะครับมาดูวิธีการ craft อุปกรณ์แต่งปืนนะครับก็มาที่เมนู craft อาวุธเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เลื่อนลงมา อ่าข้างล่างนี้นะครับผม ซึ่งอุปกรณ์แต่งปืนเนี่ยเรา craft แค่ครั้งเดียวนะครับผมเราก็ไม่ต้อง craft อีกเลยนะครับ พวกนี้เนี่ยเราก็กด craft ไปนะครับ เดี๋ยวผมจะ craft ให้ดูนะจริงๆผม craft ไว้แล้วแหละนะครับ เวลาเราเปลี่ยนปืนเนี่ยเราก็ไม่ต้อง craft ใหม่นะ สมมุติว่าเรา craft เสร็จแล้วนะครับเราก็กดกาออกไปนะครับมาที่เมนูอาวุธปืนนะครับที่เป็นรูปปืนนะครับ อ่าแล้วก็เลื่อนลงมา เมนูที่สองนะครับ แล้วเราก็มากดใส่ไปได้นะครับผมจริงๆมันจะกดใส่ได้นะครับพวกนี้นะครับผมใส่ไปเรียบร้อยแล้วเรา craft มาแค่ครั้งเดียวนะ แล้วก็ใช้ได้ยาวเลยนะครับเวลาเรา craft ปืนใหม่หรือว่าซื้อปืนมาใหม่เนี่ยเราก็ไม่ต้อง craft อีกนะ โอเคประมาณนี้นะครับในส่วนของการ craft อาวุธนะครับแล้วก็ craft เสื้อนะครับเสื้อเนี่ยผมอาจจะไม่ได้ craft ให้ดูนะครับเพราะว่ามันไม่มีไอตัว craft เสื้อนะครับ item craft เสื้อก็ต้องรอตอนเกมเปิดนะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนอีกทีแล้วกันเนาะโอเควันนี้ก็ขอตัวลาเพื่อนไปก่อนนะครับหากเพื่อนๆเนี่ยอยากรู้อะไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกได้นะครับเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปบอกให้นะครับนะครับผมหากเพื่อนดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับ